One, two, three, come on!
ไปนะครับดันเจียนเจอกับคอสโมแมนนะครับดันเจียนเริ่มก่อนสายอัศวิน
อืมอ่าจอยเกตหา <coughs> หา item เดี๋ยวพี่ลงคามิวต่อรัดขั้นตอนเลยไหม
ลัดมาเลย
ไล่มาเลยนะ
นี่เป็นคนชอบวิธีการลัด
อ่ะรัดไลท์เจ้าไลท์จบ
อย่างงกันนะคนดูอย่างงกันเนาะถ้างงต้องถามเจ้าของร้านนะครับ
จริงเหรอแล้วพี่ก็แท็กอ่าพี่อีวานสตังค์หรอก
จัดไปเขาบอกให้ผมหา buddy option ให้ได้สี่ใบผมต้องรีบกลับไปหาแล้วแหละ
ไม่ใช่มันทำอะไรได้ปะ
เลือกฟื้นไลท์หนึ่งสองสามสี่
มันเอายัด soul item อะทำให้คอสโมแมนได้คีย์เพิ่มจากจำนวน soul ที่เพิ่มมันไง
อ๋อ
สองขีดกลางจบ turn
ตีไม่มีชาร์จเกตอะไรเหรอไม่มีเนาะ
ไม่มีเออตามจริงเอาคามิวไปตีชาเกตก็ได้นี่หว่าลืม
จั่ว
<laughs>
ผมกันได้นะถ้าเป็นคามิวอ่ะอืม
ปกติมีหน้าที่แค่ลงมาหา item อย่างเดียวเลย
อะไรไหม
ทิ้ง
ทิ้งหน่วยพิทักษ์เปิดห้าอันนี้ยอดมนุษย์อันนี้หน่วยพิทักษ์ที่เหลือเรียงใต้
เอาเปิดกีทันเดอร์เลยครับแบบนี้
ผมทิ้งหน่วยตัวสองนะไอ้ยะทรานส์ฟอร์มจ่ายสองเกต
เอาระเบิดไหมระเบิดสดได้
อ้าวจังหวะเมื่อลง
ไม่มี
หนึ่ง
เออแต่ดันเจียนมีเวทพนันอยู่นี่เนาะ
สอง
อืม
มีหักไดคอเตอร์อยู่แต่เป็น
สายอะไรจำไม่ได้แล้วจอมมาร
อดีต อดีตอะ มีหน่วยมีหน่วยพิทักษ์อยู่จัวทานฟอร์มอยู่จัวเซตบวกตีบวกตูดลงเกตเลือดจัวอะไรวะเนี่ยลงอีกเกตเลือดจัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่หมุนสักทีเว้ย
อุ้ยเก่งว่ะ
ไม่ใช่อยู่ๆวันเดินคิวนะพี่ทีมนะ
อุ้ย
น่าว่าอยู่
เป็นไปได้เหรอ บวกครี
ยังไงนี่มันก็รุ่นเก่าปะทะรุ่นชินอะนะ
เริ่มตีครับ
มา
ความเสียหายทุกอย่างลดลงหนึ่งใช่ไหม
ใช่
มีมุกมีอะไรไหม
ไม่มี
หกเหลือห้า
นึกว่าจะไล่ข้างสักหน่อย
ไม่เลย
ป้องกัน
หกเหลือห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้สองนะ
สอง
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่าตูดห้าพัน อ่ะลิงก์ไป
ก็
สี่เข้าสาม
หนึ่งสองสาม
ผ่านเทิร์นผ่านเทิร์นก็โซกะ แทนการกลับขึ้นมือ
อืม ตอนนี้พลังป้องกันเท่าไหร่อยู่อะ
อ่าหนึ่งหมื่นสองพัน
พลังไม่น่าจะใช่ปัญหาไหมอัศวินตีหนักป่ะ
มันมีตีโดดอยู่
ก็เผื่อข้างผมอะตี
อืม
ไอเทมมันตีหมื่นเดียวอยู่ตอนนี้ต้องหาวิธี buff ต้องมีไซส์สามที่ลดไซส์อะตัวใหม่อะ ต้องขายของใหม่คุณนี่คอนเทนต์ของร้านเรา
ก็
แล้วพี่จั่วได้ไหมเล่า
ไม่แล้ว
ได้
ไม่ใช่แล้วอ่าหากเวทเซตไม่มีเหรอ
ไม่ค่อยมีอะไฟ
หากเวทเซตมันมันลบ defense ด้วยใช่ไหมนี่ มันบวกบวก defense ไหม
บวก
เออ
บวกทั้งโจมตีทั้ง defense อะ
อือหือ
มาเลย
หมายถึงวิธีหนัก
คุณจะขุดตัวฟื้นไล่ตามไอเทม อีกตัวจัว
อยู่แล้วตัวฟื้นไลท์อ๋อกูใช้ไปแล้วนี่ลืม
ไม่ใช่
อ่าใช่ เริ่มเลย
มาเลยไม่มีหมูอะ
ลิงกลาง
บวกพลังไหมไอไอโล่ไอ
ไม่ไม่
ไอไอดาบตีเท่าไหร่อ่ะ
ดาบตีหนึ่งหมื่นเป๊ะ
ไม่มันหมื่นสองตัวนั้น
ผมผมตูดหมื่นสอง
อ๋อหมื่นสอง
หมื่นสอง
ต้องต้องลิงก์พาย ตัวอยู่ลิงก์ด้วย
อ่ะ
ลิงนะ
ลิง
ความเสียที่ได้รับลดลงเป็นหนึ่งทั้งเทิร์นก็เข้าแค่หนึ่ง
เอ้ย
ตีเสร็จก็ลุกไอเทมมา
ต้องไล่ทุกข้างแล้วกัน อ่าข้างนี้ก่อนบวกที่
โซกา
ข้างนั้นบวกที่ ข้างนั้น
ไป
จบเทิร์น
จบเทิร์น เข้าเทิร์นผมจั่ว ชาร์จจั่ว
เอ้ยมีโมดีเหรอ
ทำไรไหมทำไรไหม
ไม่มี
<laughs>
อ่ะเริ่มตีผมก็ไม่มีอะไร
มี penetrate ไหม
ไม่มี
โอ
มูฟ
้
เอาชีวิตรอดเพียวๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าต้องยอมรับภาคเก่ายังไงก็สู้ยากกว่านะถ้าไม่ขึ้นนะ
กี่ข้าง อันนี้สี่ขี้ครับ
ลดเหลืออันนี้คือลดแล้วไหมสี่ชิ้นนี่
สี่ลดเหลือสาม
อ๋อแล้วเข้าสาม
หนึ่งสองสาม
อ่ะ ตีสามเข้าสาม ผ่านผ่านผ่านครับโซกา
โอ้ยนี่ไงขาด buddy option
ไปหามาเลยไป ต้องให้เจ้าของร้านหาผมหาไม่ได้แล้วตอนนี้
ตัวอะไรวะ buddy option หน้าตาอยู่กูยังไม่ได้เลย
ไออะไรทีจีเนติกอะ
อ๋อ
โอ้โห
มีพีเนทีไหมพี่ปู
ไม่มีไม่มีมูฟเลย
ผมมีมูฟผมมีมูฟ อาตีเท่าไหร่นี่
หกพันตามหน้าเลย
มูฟครับตูดเก้าพัน
ทำได้แค่ครั้งเดียวนั้นดิ อ่ะตีเดียว
อ่ะโซกะ
จบเทิร์น
ผ่านเนอะ
ปาน
เอามาไม่ double เหรอใช่ไหม double นะ
จั่ว
ปกติผมลุกจากความสามารถมอนตลอดไง
อืม อืม
ไฮเปอร์ไฮเปอร์ อันนี้ไซส์ศูนย์นะ อ่ะผมจะประกาศ X ทำอะไรไหม
ทำอะไรได้อ่ะ
ทิ้งหน่วยพิทักษ์เปิด
<laughs>
ว่าไม้เปลี่ยนตัวเองไปไซส์ศูนย์หน้าตาเฉย
ห้า ใช่ใช่ใช่ อันนี้ติดทั้งยอดมนุษย์ทั้งหน่วยพิทักษ์เลือกหน่วยพิทักษ์แล้วก็อันนี้ ยอดมนุษย์ ที่เหลือเรียงใต้
อ๋อมีพวกอุลตร้าแมนมันติดสองเผ่าเนี่ย
ใช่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  อันนี้ก็สแตนเนาะ หนึ่ง สอง สาม
ว่าไหมอ่ะ
อ่ะเริ่มตีอะมูฟ
เฮ้ย
อันนี้ห้า อ่ะเอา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 สามสามเข้าสองก่อนเอา
ป้องกันชาร์จสองเกต
สามเข้าสองอ่ะ
ลงทุน
มันไม่ได้หวือหวาอะไรหรอก
มาตาสองโคโมแมนเริ่มก่อน
จั่ว ชาร์จจั่ว เซตครับ ที่ทันโฟม
มาอีกแล้ว
ตีห้าคลิอยู่ตอนนี้
โดม
อ่ะมีหน่วยพิทักษ์จั่วหนึ่งทานโฟมจั่วอีกหนึ่ง ลงลงหนึ่งเกตหนึ่งเลือดทานโฟมยอดมนุษย์จั่วอีกหนึ่งเซตต่ออีก อ่ะไฮเปอร์หน่อยของสามัญ อ๋อบัดดี้คอร์เป็นสิบสอง เริ่มตีพี่ปุ๊
มา
อัดเลยหกคลิ
เปิดมาโอ้โหขี้เลย
หกคลิเลย
เสียดายของป้องกัน
ผ่านเธอนะอ่ะมีใช้โอกาสแทนการยกขึ้นมือนะ ผ่านเลยผ่านเลย
โอ้จะเอาไอ้การ์ดที่หยิบไอ้ไอ้การ์ดใช้สามนี่มาชาร์จแล้วนี่ รัดขั้นตอนนะ
เสือไอเทมเสร็จลงคามิวไว้นะ เสือไอเทมลงคามิวเสือไอเทมต่อนะครับคนดูอย่างงงนะครับ คนดูอย่างงงนะครับคำเตือนคนดูอย่างงงนะครับ ถ้างงก็งงต่อไปได้แต่ว่า
บวกไอเทมได้จัวจัว
อืม ผมตูนหมื่นสี่นะตอนนี้
ตัวหมื่นสี่เหรอ
อ่า
ไม่น่าจะมีปัญหาหรอก
บวกสองพันบวกหนึ่งพันตามโซมีสองใบก็เป็นหมื่นเวทเซตก็บวกอย่างละสองก็เป็นบวกอีกสี่สี่ก็เป็นหมื่นสี่
อืม คืออะไร
เป็นหนักจริงไหมพี่ทีม
มัน ตีแล้วดูดกันนั่น
ดูเลยอ่ะ
ดูดเลือด
จุ๊บจุ๊บเหรอ
ยิงโซ่เลยโอ้ นี่คุณโรคจิตไปหรือเปล่าคุณ
แล้วพี่ไม่มีอะไรเหลือแล้วป้าโว้ย
โอ้คุณโรคจิตจัง
เทิร์นกันกูไม่มีเชี่ยอะไรเลยบอกเลย
โรคจิตจัง นี่คุณกะขายของเต็มที่เลยใช่ไหมนี่ฮะ
เริ่มเลย
มาดิครับ
อ่าไอเทมตีเข้าแหละแต่ว่า
ตูดหมื่นสี่
เข้าเข้าไอ้นี้มันบอกให้ทั้งสนามต่อไอเทมไง
อ่า อ่ามา
ว้า
ไอเทมพี่บวกไปแปดพันแล้ว
อ่า
แต่ที่เหลือทำอะไรไม่ได้
ดีมา
อันนี้พลังพลังตัวมันบวกเลยเป็นหกพันเนอะแค่นั้นเหรอ
ด้วยทั้งสนามเลยมันบวกตามจำนวนไอเทมทั้งหมดไอใบละสองพันเพราะงั้นบวกสี่บวกสี่
ตัวละหมื่น
ทบกัน
อ๋อ
ตัวละหมื่น
ทั้งสนามบวกแปดโล่ผมยังตีแปดอ่ะ
อืม
ไหนอันนี้บ่ายสองอะ
เอ้ย
<laughs>
บันโน ดูสองไลท์
ดูดหนึ่งไลท์สองที่
อืม
พอดโมบาเรียก่อนช็อตนี้มีอย่างเดียวนั่นแหละ ดูดสองไลท์แล้วก็ไอเทมตีเข้าหนึ่งเอามา
อืม
แปดพันอันนี้ตีไม่ถึงนะ
ก็ตีข้าง ดูไลท์
ดูด ดูดหนึ่งดูดสองไลท์หนึ่งไลท์สองครั้ง
อ่า
แล้วก็โซกะ
อ๋อ
อ่ะทีนี้ก็ ตีกลางได้แค่รอบเดียวก็อย่างดีก็สอง life ไม่เอาข้าง
ดูดดูดูดูไรไหม
ไม่ไม่มันแค่ตอนเห็น item ตีข้างอีก จบ
อ๋อนึกว่าตัวมันดูดด้วยแม่งเก่งเลยนะ
อืม
ดรอปดาบเลยครับ
แต่มันมี penetrate ในตัวก็เลยถือว่ารุกหนักใช้ได้แหละ
อ่าได้รับหนึ่งหน่วยและสร้างความเสียหายอ๋อ
จัวหนึ่ง
โอ้แบบนี้ถ้าเกิดว่าเล่นกับ
จัวสอง
item มี item ลุกมีแผงร้อย
ลงทิ้งหน่วยพิทักษ์เปิดห้า หน่วยกับไอ้นู้นน่ะ
เป็นอัศวินที่หน้าตาไม่เหมือนอัศวินเลยนะ <laughs> ดูโหดจัง
หน่วยพิทักษ์
นะ คือถ้ามันเติมปีกเป็นจอมมารได้เลยอ่ะ
ยอดมนุษย์
<laughs> หน้าตาโคตรโหด
แต่ตามจริงอ่ะสวินธาตุมือกับมารแต่บล็อกแรกแล้วนะ
บอก
เหรอ
อย่าลืมบอกให้ไทยปาร์ตี้ทำฟอย
รีเบริอุสอ่ะ
ด้วยนะครับ
อืม
หน้าเต่าธาตุมืด
อันนี้แจกเป็นนาทีแล้วทีนี้
อ๋อไม่หมดสักทีเว้ย
จ่าสอง
คือตัวมอนอ่ะ skill skill พูดถึงอ่าเติมใบหนึ่งก็สู้ได้นะแต่ว่าการ์ดฟาร์มยังไงภาคใหม่ก็เดือกว่านะ
อืม
คือต่างต่างต่างกันที่ฟาร์มเลย
สเกล สเกลการฟาร์มดีกว่าเริ่มปีพี่ปู
skill มันไม่ต่างกันเลย
penetrate ยกสนามเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่ช่วย
ทำไมมัน move ได้เหรอ
move ได้
มี move
อ๋อ
ผมมี penetrate แต่ว่า
อ๋อหัวใจยันสิบเจ็ดคีเอาซะ
มาหมดตัว
move ไหม
ถ้า move โดน penetrate อยู่ดีไม่ทำ
<laughs>
อ่ะ
เบ็ดเสร็จมาไม่มีกันจริงๆ
สี่ อ่ามันแจกคิด้วยนี้ก็เป็นห้าห้าเข้าสี่
เอ้ยหนึ่งสองสามสี่
เข้าสี่
หนึ่งสองสามสี่
สองเข้าหนึ่ง
อ๋อ
ป้องกันห้าอ๋อหนึ่ง
บวกกันห้าพันไหมหรือยังไง
อ่าห้าพันห้าพัน
สามเข้าสอง
หนึ่งสอง
สามเข้าสอง
ไม่ตายวะ
ไม่ตาย
ไม่ตายวะ
อ๋อแสดงว่าควรลิงก์รอบนึงอะเนาะแต่ว่าช่างเถอะ
ไม่ลิงลิงก็ไม่ช่วย ลิงก็ไม่ช่วยอะไร
อ่ะครั้งที่สองตีใส่
มีโซกาดเพตีกลางไหมนะสามเข้าสอง ปาน
โอ้ยโดนหลุดรถจบๆนะครับ
เอาเลยครับ
โดนหลุดรถแบบจบๆนะครับ
เอาเลยครับ
อ่าตอนนี้ defense ลดไหม
ก็เหลือเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเหลือหมื่นสี่อยู่ดิ
เหลือหมื่นสี่อยู่ดีนะ
มี penetrate บ้างไหมพี่ปูมีเต็มเลยเว้ย
ไอ้สองตัวเนี้ย penetrate ชัวร์
ดาบ penetrate ไหม ก็เพนะ
ไม่
ทำไมอะพี่มี move เหรอ
มีมี
ผม
อ๋อมี move อยู่
ตัวนี้
มีมูฟและตูดหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
แล้ว ว่า skill move มาเยอะยังวะของใหม่
ตูดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันถ้าตีอย่างละดอกก็ไอ้นู้นอยู่
ก็ item ตีดูดได้แค่สอง
ต้องบอกว่าหนึ่งไลท์สองครั้ง
เออก็สี่ life ช่วยอยู่นะ อ่ะ เริ่ม
มูฟเถอะพี่น้อง
พลังป้องกันอยู่ที่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเวทเซต
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เวทเซตสองใบมันช่วยไว้
เอ้ย
อ๋อ
มันหลุดไปหนึ่งพันเอาไว้ง่ายอ่ะ
ไม่เป็นไรตี
ตีถึงไหมอ่ะ
ข้างสนามผมบวก แปดพัน อยู่
พีเนทีเท่าไหร่สอง
penetrate สอง critical
ไม่น่ามูฟพันนั้นนะ
อ่ะ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
อ๋อมีเพนไม่ไม่ต้องมูก็ได้พี่ดิม
เออไม่ต้องมูฟ
แค่ item ดอกสุดท้ายมันจะไม่มีแค่นั้นแหละ พอน้องมีสอง soul มันจะเหลือไอตอนตีครั้งสุดท้ายจะไม่รับความเสียหายอยู่
อ๋อคิดดีๆครับคิดดีๆอ๋ออ๋ออ๋อ
เอางั้นมูอ๋อ เจดีเจดีอะ
ตีดิ
แต่ผมไม่ต้องคอสโมบาเรียแหละ
เอา ก็หนึ่ง
<laughs>
เข้าหนึ่งโซกะ
อ่ะหนึ่ง
เข้าหนึ่งโซกะ
อืม
แล้วก็เต้นตรงตีอันนี้
ใช่ใช่ตัวแจก penetrate โคตรยุ่งยากเลย
แล้วก็ลากบนตีอันนี้
ตีข้างดูด life สอง life อ่ะแล้วก็ตีข้างอีกดูดสอง life
นี่
โอ้ย
เอ้ย
จบ turn
โอ้ยเสียดายยังเหลือแค่หนึ่ง
ชัว
ผมเลยต้องวัดกันที่การ์ดกันหรือไม่ก็วัดกันที่เขามีเพนเทจไหมนะเพราะมีมูฟใช่ไหม
ชาร์จ จัว
อืม
เกตเลยจัว
นาวามีแล้วแหละ
อืม ในบางขนาดนี้อาจจะไม่มีก็ได้มั้ง
ถ้าพีทีไม่มี penetrate ช่วยมันไล่ตบข้างแน่นอนอันนี้
อืม
ไม่ก็วัดใจอ่ะ
ไม่วัดเริ่มตีหมู
ไม่มีเพนเทจใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
อ่า
ไอ้นี่สองคิตามหน้าหมด
อ่าอันนี้สาม
อ๋อ ยังมีโซนหนึ่งอ่ะ เก็บเก็บกัน
ตูดเท่าไหร่หกพันเหมือนเดิม
หกพันตามหน้าเลย
อ่ะตีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง สามหกเจ็ด ตีหกพันครับ
อืม เอาไป
ตี สามเก้าสอง
หนึ่งสอง
ผ่านเลยโซกาดนี่จะเด้งขึ้นมือแล้ว
แล้วอันนี้ไม่เด้งเหรอ
อันนี้เด้งขึ้นมือ
อ้าวอย่าโตดูดหมดแล้ว
ผมก็ตายแล้วนะ
เราต้องวัดใจเวฟใช่ไหม
ผมก็ตายแล้วนะ
โอ้ยตอนนั้นได้เทเปล่าครับ
อ่าตายตายตายเนี่ยไม่ไม่มีการกันแล้วนั่นแหละ
เมื่อกี้เขาถ่ายข้ามมาข้าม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 
หมดหมดก๊อกแล้ว แกไถ่ไหมถามไหม
อ่าหนึ่งเท่า
อ่าแต่นั้นมันช่วยประมาณนึง
อ่ะตาตัดสินนะครับดันเจียนก่อน สูสีสูสี
อย่างงนะอย่างงนะ มีเสือตองไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
ถามมาเล่นกองพลน่ะนะ
โอเคได้จัวได้จัว
มาเลยคอฟ
บวกเฮเทมแต่คามิวตีฟื้นอะไรเปล่าครับเอ้ยฟื้นเคเปล่า
คามิโอตีชาเกต แล้วแต่พี่ภูไง
ไม่ต้องแล้วแล้วครับ
อืม คอมมิวตี้ชาร์เกต
เออ
จบ
พอตีได้เกตหนึ่งนี่คือทันทีเลยแหละ
อ่าสนามพี่ไม่โดนดีแล้ว
ผมมีไหม
ไอ้ย่า
ผมมีดีดเปล่า ถ้าผมมีดีดนี่ ก็น่าจะดีนะ
เฮ้ย แปดเกตกาจะเรียกคอสโมแมนสนามห้าเลยเหรอ
โอ้มาแล้วครับรังแรก ทำอะไรตุกติ่งไหมไม่มี
มันตกติกได้เลยแหละ
ถ้าคอสโมแมนมาอีกตัวนี้จุกตาย
คอมโมแมนก็คือตัวหลักนี้ใช่ไหม
อืม
หรือว่าตัวอื่นได้ไหมตัวอื่นน่าจะมีอะไร
ตัวอื่นมันคอสโมแล้วเปลี่ยนคำหลังเป็นอย่างอื่นหมดใช่ไหม
อืม
อืม
อ่าคอสโมไน
อ๋อมันไม่แมนแล้ว
ไม่แมนนะเป็นตุ๊ดนะเป็นตุ๊ดนะคะเอ้ย
<laughs>
เริ่มตีแล้วจ้า
ไม่มีอะไร
หมูเปล่า
ไม่มุมมุมไม่ได้
ไม่บอกมันมีเพเนเทต
อืม
ก็ไม่มีอะไรเดีย ไม่ลิงเหรอ
ห้า ห้าคิห้าเหลือสี่
ป้องกันชาร์จสองเกต
ห้าเหลือสี่
ป้องกันชาร์จสองเกต
คนบ้า
ที่เหลือแกรับหมดแล้วแล้วทรงนะ
น่าว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะกลางหนึ่งคิ
หนึ่ง
หนึ่งคิ
หนึ่ง
หนึ่งคิทิปเปิลผ่านกระสูการ์ด
หนึ่ง
โอ้ยถ้าเกิดตัวโดดเลือดจบๆมากับยิมแผงนี่จบเลยนะครับ
น่าแกมีขุดแล้วมั้ย
คุณได้แค่ใบเดียวเหรอการ์ดคุณนี่
ใบเดียว ก็มอนใบเดียว
ทำไมโอเวอร์ไป
อือ
มันไซส์หนึ่งไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่เอออ่าลงทับไอ้นี้
<laughs>
นี่เผื่อพี่ไม่ไม่มีสุสานเอาไว้ใช้เข้าโซไงเออ
เติ้ลลืมเองก็บอก
เอาแล้วล่ะ
ผมผมไม่ได้ว่าอะไรนี่
แล้วพี่มือยังลงได้อีกคู่หนึ่ง
อู้สปอยกูเฉยเลยว่ะ
ขอสวมเสียเทมครับ
มีอย่างอื่นไหมวะ มี
อ๋อผมมัดดี้คอด้วยเป็นเก้าลืม
เฮ้ย
อืม
เริ่ม
ลักไก่กูเก่ง
บัดดี้แล้วเปล่าตอนแรกไม่ทีนะ
อย่างอย่าง
อ่าเริ่มแล้ว
มาดิ
พลังป้องกันเท่าไหร่อยู่
ก็หมื่นเดียว
หมื่นตีสดได้ ดูสองไลท์
หนึ่งไลท์สองที
อืม
คอสโมบาเรีย หนึ่งสองสาม
อ่า ไอ้นี้ต้องช่วยลิงก์เหรอ ไม่เอาตีข้างเออเออได้ได้แปดพัน
ดูเลือดนะ
ตีกลางหนึ่งขี
สาม
หนึ่งขี
สอง
ทำไมหนึ่งทีอ่ะมันมันมันลดทั้งเทิร์นเหรอ
อ่าใช่มันแวน
อ๋อ
ความเสียหายลดหนึ่ง
เออ ไฟนอลเฟส
ลิงก์แล้วก็ดูดใช่ไหม
ใช่แล้ว
ได้ครับอ้าว
โอ้ เลย เก่งเก่ง